เฟ้งบอกทุกคนหน่อยเฟ้งมาไหน
ทุกคนคะมาดูลำธารกันไหม
อ่ะเฟ้ง
มาดูลำธารกันค่ะ
ทำไมไม่ให้เราไปเล่นสระน้ำเนี่ย
ตามมา นะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย
ต้องไปซื้อชุดว่ายน้ำ
ไปซื้อชุดทำไมเนี่ย ไปไปซื้อทำไมไม่ต้องไปซื้อหรอก
เราต้องเล่น นั่นไง นี่คือลำธารของเราค่ะ เราสามารถมาล่องเรือได้นะทุกคน นี่ทุกคนสามารถล่องเรือได้
เลยอันนี้คือ มิชาน
ไม่เดินนะ
พาทุกคนไปดูฝั่งนี้ พาทุกคนมาดู
จะเสียงไปไหน นี่ค่ะเราก็ลงมา แล้วมันก็จะมีให้เราล่องเรือนะคะทุกคน แล้วมีคนล่องไปแล้วนู่นใครเห็นบ้าง มีคนล่องแล้วนะคะ อุ้ย นี่คือทางลง
โอ้โห
ไม่มีจระเข้เหรอวะ
มีคนเล่นน้ำด้วยอ่ะ
อืม
นี่ก็จะเป็นแม่น้ำเป็นทาน
มันก็เลยน้ำด้วย
ลงไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำตรงนี้ บรรยากาศนะคะ เป็นทานนะคะทุกคน
มันก็ต้องมีซูชิบอะ
ค่ะ
ซูชิบนำ
เป็นไงบ้างคะพี่แฟรงค์
อันนี้คือโรงแรมเดอะริเวอร์โฮมรีสอร์ทนะคะทุกคน
ใช่ไหมพี่แฟรงค์พาทุกคนไป
ตกคนละห้าร้อยบาท
พี่เฟสเราไปถ่ายไหม
ไปถ่ายสิ
พี่เฟสเราจะถ่ายเราดำน้ำไหม
บรรยากาศห้องพัก อันนี้คือห้องพักนะคะ
เอาไหม เห็นไหม
ไป
เราต้องไปซื้อเสบียงก่อน
พาทุกคนไปดู พาทุกคนไปดูฝั่งนู้น
ทำไมจะเอาไว้ทำอะไรเนี่ยมันไม่ให้เราไง
พาทุกคนไปดู
ไปฟังไปซื้อเสบียงเราฟังไม่ได้น้ำไม่อยากเลยนะ
ใช่ เราต้องไปดู เราต้องไปซื้อเสบียงก่อน
ก่อนที่ร้านจะปิดเนี่ย
ไปซื้อชุดด้วยปะ
เฟซไม่มีชุด
อืม
มันก็มีนะของว่ายน้ำคนเดียว
เขาจะใส่ชุด
ฮะ
งานนั่นเดียว
อ๋อชุดว่ายน้ำที่มันที่ว่ามันจะเล่น
เขาแฟงมีเฟซไม่มีก็ไม่ได้เลย
ไม่ใช่ ชุดว่ายน้ำที่มันเล่นกับกับปลาโลมาน่ะ